เคยไหมขึ้นทางด่วนไม่มีเงินสดจ่ายทำยังไง ให้เจ้าหน้าที่ยึดรถแทนค่าทางด่วนไปเลย อันนั้นก็โหดไปหยอกๆเรามาดูวิธีกันนะคะ จากที่เป้เก็บข้อมูลมาได้ 1. ถ้าทางด่วนนั้นสามารถถอยหลังออกมาได้ เจ้าหน้าที่เขาจะให้ถอยออกมานะคะ 2. ถ้าถอยไม่ได้ เจ้าหน้าที่จะจดทะเบียนรถและให้ใบใบหนึ่งมา ไปติดต่อจ่ายที่สำนักงานด่านได้เลยนะคะ 3. แจ้งทะเบียนรถ สี ยี่ห้อกับพนักงาน รอหนังสือแจ้งไปที่บ้าน ตามที่อยู่ที่ให้กับขนส่งไปนะคะ พอหนังสือไปถึงสามารถสแกนจ่ายผ่าน QR code ได้เลยนะคะ แต่ว่าต้องจ่ายให้ทันกำหนดเวลาเดี๋ยวโดนค่าปรับนะ วิธีที่ 4 อีกวิธีหนึ่งให้จำด่านที่ไม่ได้จ่ายไว้นะคะ ถ้าสะดวกผ่านด่านไหนของกรุงเทพสามารถเข้าไปจ่ายย้อนหลังได้เลยนะคะ แจ้งหัวหน้าพนักงานแต่ไม่เกิน4 ทุ่มนะคะ คราวนี้นะคะถ้าขึ้นทางด่วนแล้วคุยหาเหรียญไม่พอตังค์จ่ายค่าทางด่วนแล้วก็ไม่ต้องตกใจนะคะ สามารถทำตามวิธีที่บอกข้างต้น4วิธีได้เลยนะคะ แนะนำว่าสมัคร Easy Pass ไว้ก็ดีนะคะ สะดวกรวดเร็วลองดูค่ะ วันนี้คลิปนี้เป้ลาไปก่อนนะคะ มีอะไรดีๆจะมาแชร์ใหม่นะคะ บ๊ายบายจ้า